วันนี้เราอยู่กันที่ Honda BigWing Udonthani และเราอยู่กับ Honda XADV 750 ปี 2024 ครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ ได้แก่สีดำด้านครับ สีแดงและสีเทานะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับสีเทาจะอยู่ที่ 430,000 บาทครับ ส่วนสีดำด้านและก็สีแดงจะอยู่ที่ 425,000 บาท ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็มีรถพร้อมรับทั้ง 3 สีเลยนะครับ xadv 750 นับเป็น big scooter ยอดนิยมอย่างรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ DCT สะดวกสบาย เข้าเกียร์แค่ปลายนิ้วครับ กุญแจก็จะเป็น smart key นะครับ ใช้กุญแจรีโมทครับ เครื่องยนต์ 750 cc 2 สูบ ให้แรง torque ที่เร้าใจเลยทีเดียว ล้อจะเป็นแบบล้อซี่ลวดแบบไม่มียางในครับ ล้อหน้า 17 นิ้ว ล้อหลัง 15 นิ้ว หน้าจอเป็นแบบสี TFT ครับ คันเร่งไฟฟ้าโหมดการขับขี่ traction control เราก็มีมาให้หมดเลยนะครับ โช้คหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down ดิสเบรกหน้าคู่ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ชาได้เลยนะครับ